ป้าดพี่น้องมาพ้อเห็ดมอเรลเด้อบ่เคยพ้อเห็ดมอเรลพี่น้องอยู่ร่องสตรอเบอรี่ โอ้ยตายแล้วพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะตุมุติมิอยู่
ถ้ามันดอกใหญ่ๆมันสิเห็นข้างหลัง
เบิ่งพุ่นน่ะ เป็นคู่กันอยู่นี่เพิ่นว่าท่านให้เก็บเด้อจ้าเพิ่นบอกว่าให้มันใหญ่จักบาทก่อนมันบ่พอ มันบ่พอถ้วย อันหักก็มี น้อยๆตัวออแต่แออยู่พี่ก็มีพี่น้องนี่เห็ดมอเรลเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆพุ่นขึ้นอยู่ร่องสตรอเบอรี่คักแน่เด้มันบ่ไปขึ้นหม้องอื่นมันได้ปุ๋ยซะแล้ว
ลักเดียถอนหญ้าไป
โอ้ดอกงามแท้ว่ะ
ลักเดียถอนหญ้าไปถอนหญ้ามันก็ยุ่งสิแล้วกูก็เห็น
นี่เหยียบเด้อนั่นอยู่หัวเข้าสองดอกแล้วนะ
ใจมันเหยียบข้อมันลงบ่สน แต่เด่นไป
เบิ่งพุ่นน่ะ
ไงเราเอาโลด
เบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง เด็ดเอาก่อนเอาขามันไว้ ดอกนั่นก็ใหญ่เด้อพี่นี่
จะแม่นอยากได้เอ้า
เอามา สิเอาไปผัดลองเบิ่งเขาว่ามันแซ่บบ่ทัน
ผัดใส่เนยบ่ต้องใส่หยังหลาย
อือเพิ่นว่ามันแซ่บบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง บ่เคยพอ <laughs> พุ่นน่ะพี่น้อง เฮานั่งเบิ่งนี่มันสิเป็นตุมุติมิอยู่เด้อจ้ะคันย่างนี่บ่เห็นดอกแต่ว่าคันนั่งนี่สิเห็นโลดนี่
เนี่ยว่าดอกนั้นกำลังงาม นั่นดอกนี้ใหญ่แล้วนั่นน่ะ
เก็บก่อน อันนี้
นั่นน่ะต้นน่ะ
ต้องเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องมันดำ ย่างก็ต้องเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเพราะว่าอิหยังมันสิเหยียบ
ไป
ไปเราสิพาไปเบิ่งอีกหลายคัก แม่นเหมิดร่องนี่แม่มตายแล้ว <laughs> ตายแล้วตายแล้วพ่อเห็ดมอแล้ว แม่มพี่น้องเอ้ยอ๋อเขามักใบไม้แบบนี้ สิเอาไปใส่ตัวร่องสตรอเบอรี่อยู่บ้านเด้อจ้ะอยู่บ้านมีสามร่อง ทางผุ่นกำลังตออแตะแอะอยู่เด้อพี่น้องทางผุ่นแม่ม ร่องนี่ร่องนี่แม่พี่นี่คือโพดแท้ สองฟังเลยแม่ สองฟังเลยแม่พี่น้อง มันขึ้นตออแตะแอะอยู่จังซี่เนี่ย เนี่ยอยู่เมืองฟินมาสิบปีหัวก็เห็นเด้อจ้ะ แม่ทั้งแม่มร่องสตรอเบอรี่แทบจะทุกร่องเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวเดียว อืม ดงตัวนี้ดงของกินตัวนี้ ผู้น่ะอยู่สายไฟผู้น่ะพี่น้อง เจ้าเบิ้งนี่มันกำลังน้อยๆยังสิ เห็ดหม้อเร็วอ่ะ พุ่นอยู่น้ำสายไฟ พุ่นน่ะ
สายน้ำว่ามันสายไฟ
สายสายน้ำโอ้ยว้าวผิดอีกแล้วอ่ะ ว้าวผิดอีกแล้ว โอ้ยก็อย่าให้คอยหลายเถาะพุ่นน่ะ
ตัวท่านผู้ชม
บ่ได้ตัว
พอนะ
เว้าผิด เว้าผิด
นั่นดอกนั่นน่ะเริ่มมันยัง
พุ่นน่ะมันหลีอยู่พี่น้องเอากันเด้อสิเอาไปผัด
ที่ด่าน้อยมันก็เหยียบ เห็นบ่นะ
จักไผสิเหยียบดอก
นี่ว่ามันอยู่นอกๆดอกน้อยๆน้อยมันก็เหยียบ
แม่น ทายแล้วมั้งหัน
แต่ไผสิเหยียบไปล่ะ
บ่เหยียบดอกเห็นอยู่ พุ่นน่ะตออ้อ แต่แอะ ตุมุติมี
กูเอาอันรูปไปให้ผู้ใหญ่มาแล้วกูเบิ่งตอนที่แรกกัน ถามผู้ใหญ่มากูเจ้าเคยเห็นเห็ดตัวนี้อยู่
ป๊าดลองนี่มันจะเหยียบแล้วเจ้าของบ้านเอา ตัดไปโหลดเด้อไปเฮ็ดเสือมันขี้หาย เนี่ย
เออ
พุ่นน่ะพี่น้อง
มาแล้วกูว่ากูเห็นอยู่แปลงสตรอเบอรี่อั่น กูเตะเล่นอยู่ว่าซั่นว่า
โอ
มึงบอกกันหน่อยว่าซั่นว่า
้ยพอไงมาแล้วกูเตะเล่น
กูก็เลยบอกว่ากูสิไปเบิ่ง กูก็เลยเห็น
พุ่นน่ะ แม่นหมดจ้ะพี่น้องแต่ว่ากะมันต้องต้องย่างหาเบิ่งเอาเด้อจ้ะเพราะว่ามันอยู่ดำๆน้ำร่องสตรอเบอรี่ แทบจะทุกร่องเลยเด้อค่ะ บ่แม่นธรรมดาย่างทุกร่องนี้เมื่อยหน่อยนึงพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ร่องสตรอเบอรี่เพิ่นน่ะ ไปย่างไปเบิ่งนำกันทั้งเบิ่งสตรอเบอรี่ทั้งเบิ่งเห็ดเด้อบัดนี้ พอแล้วเนาะจ้ะพี่น้องพอได้หอมปากหอมคอเดี๋ยวไปเก็บกันเด้อบาดนี้ สิได้หนีเมียบ้าน เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดหูหนูอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งฟาร์มสตรอเบอรี่เพิ่นพุ่นน่ะ ฟาร์มใหญ่ค่ะข้างพุ่นก็เต็มมีแต่แนวเดียวเด้ อย่างเมื่อสุร่องนี่คือใส่เวลาหลายชั่วโมงอยู่เด้อพี่น้อง เอาละเนาะซ้ำนี่ละ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดก่อนเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามา รับชมนะคะกีตอชมอยมอย